Nicotine, heroin, morphine. Suddenly I'm a fiend and you're all I need.
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Imperial Royale กันนะคะ วันนี้นะ เราก็ได้มีโอกาสมาเล่นเกมนี้แล้วจากที่ไม่ได้เล่นไปประมาณ 2 เดือน แล้วตอนนี้ก็เกมมีภาษาไทยมาแล้วนะคะ มีเสียงพากย์ภาษาไทยมาแล้ว เพราะฉะนั้นเราก็จะไม่ได้ต้องพากย์บทพูดกันแล้วนะ จะได้สบายขึ้น โอเค ไปเริ่มเนื้อเรื่องกันต่อเลยดีกว่านะคะ ท่านนอนไม่หลับทั้งคืน ลุกขึ้นมาแต่งตัวแต่เช้า เพื่อรับการมอบของพระราชทานสนมใหม่ คอยตั้งนาน แผนกเครื่องใช้ถึงส่งคนมา พระราชทานของให้ลั่วยวน
คุณหนู รีบมาดูเร็วว่าได้รับพระราชทานอะไร เลือกผ้าใหม่ทำเสื้อใหม่เถอะ
นี่มันมากเกินไปสำหรับข้า เจ้าชอบชิ้นไหนก็เลือกไปสิ
คุณหนูมีน้ำใจนัก แต่ของพระราชทานของพวกเรากลับ
ของพระราชทานเป็นไปตามยศศักดิ์ เป็นพระเมตตา มาเถอะ ข้าจะแบ่งของเอง
ท่านกับลั่วยวนกำลังจัดแบ่งของพระราชทานบนโต๊ะ คิดจะมอบให้คนรับใช้คนอื่นๆ ตอนนี้หว่านเจินกับมู่เซียงที่พักตำหนักข้างเช่นเดียวกันกับท่าน ก็เดินมาที่ห้องท่าน
พี่มาแล้วหรือ ไม่บอกล่วงหน้า น้องเสียมารยาทแล้ว
เรื่องเมื่อวาน น้องอย่าได้ถือโทษเลยนะ
พี่รู้แล้วหรือ นี่
น้องเห็นข้าเป็นคนอื่นหรือทำไมไม่มาบอกข้าตรง
หว่านเจินไม่ค่อยให้ท่านตอบ มองไปทางมู่เซียงด้วยความโกรธ
ๆมู่เซียงยังไม่รีบขอโทษนายหญิงอีก
มู่เซียงกลับย่อตัวขอโทษท่านแบบไม่พอใจ เหมือนมีความแค้น เห็นมู่เซียงเป็นแบบนี้ หว่านเจินก็ทนไม่ได้
มู่เซียง เจ้าทำให้ข้าผิดหวังนะ หรือว่าที่กุ้ยเหรินส่งเจ้ามาอยู่กับข้าก็เพื่อให้เจ้าทำเหลวไหลหรือ ช่างเถอะ เจ้าไปรับโทษเถอะ ต่อไปข้าจะเขียนจดหมายบอกกุ้ยเหรินให้ส่งเจ้าออกนอกวัง
เห็นหว่านเจินโกรธจริง ท่านจะทำยังไง มีสองตัวเลือกมาค่ะ เก็บนางไว้ หาคนที่อยู่เบื้องหลัง อย่าใจอ่อนเลี้ยงงูเห่าไว้ เก็บนางไว้แล้วกัน อันแรกแล้วกันค่ะ
ขอให้พี่อย่าทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่ อีกอย่างน้องก็ไม่เป็นไรไม่ใช่หรือ นางต้องมีเหตุผลที่ทำอย่างนี้แน่
มู่เซียงได้ยินที่หว่านเจินพูดว่าจะส่งนางออกนอกวัง ก็ลนลาน เมื่อท่านพูดจบนางก็คุกเข่าร้องไห้ รู้ว่าต้องถูกส่งออกนอกวัง มู่เซียงก็ร้องไห้หนักรีบโขกหัว
นายหญิง นายหญิงอภัยให้ด้วย บ่าวแค่เหลวไหลไปชั่วขณะ เพราะฉุนกุ้ยเหรินบอกว่าให้บ่าวแสดงอำนาจแทนนายหญิง
หวานเจินได้ยินแล้วไม่พูดอะไร ท่านแตะมือนาง อารมณ์แปรปรวน
อย่างนี้นี่เอง เมื่อวานนางบอกกับข้าว่าเพราะได้รับเงิน ข้าคิดว่าเรื่องไม่น่าจะง่ายๆแค่นี้ เพราะมีคนอยากให้พวกเราขัดแย้งกันเอง พี่รู้ได้ยังไง
วันนี้ข้าตื่นเร็วกว่าปกติ เห็นนางทำลับๆล่อๆกับคนอื่นในนอกสวน กลับมาไต่ถามดู นางถึงได้บอกข้า
หวานเจินส่ายหน้าไล่มู่เซียงที่ร้องไห้ออกไป
คำพูดของมู่เซียง น้องเชื่อไหม
พวกเราโตมาด้วยกัน ต้องแสดงอำนาจด้วยหรือ นี่เพราะคนอื่นอยากให้พวกเราแตกแยกกัน
จู่ๆหวานเจินก็ลุกขึ้นยืน ย่อตัวให้ท่าน ท่านรีบจับนางไว้
พี่สาว ท่านทำอะไรน่ะ
กลัวว่าคนที่วางแผนให้พวกเราแตกแยกกัน ก็คือมู่เซียง <sighs> วันนี้ข้าจะไม่ปิดบังน้องละ มู่เซียงเป็นน้องต่างมารดาของข้า
ฮะ
อะไรนะ
ท่านพ่อเมาเหล้าถูกคนวางแผนจนมีมู่เซียง มารดานางเห็นว่าเป็นลูกสาวก็เอามู่เซียงมาแลกกับเงินแล้วไปจากเมืองหลวง ท่านพ่อรังเกียจเรื่องนี้ แต่ก็ไม่อยากส่งมู่เซียงไปให้คนอื่น เลยรับนางเป็นสาวใช้ให้โตมาพร้อมกับข้า
ข้าเดาว่าหลายปีมานี้มู่เซียงรู้ชาติกำเนิดของตนเองเลยเกิดความไม่พอใจจนหาเรื่องให้พวกเรา
ข้าก็ว่าใช่เพราะข้ากับนางมีมิตรภาพต่อกันมาคิดว่าคงแค่วู่วามไปชั่วขณะ ไว้ผ่านไปสักหน่อยถ้าข้าได้มียศศักดิ์รับนางเป็นน้องบุญธรรมให้นางได้แต่งงานเชิดหน้าชูตาถือว่าแสดงน้ำใจเต็มที่
อย่างนี้นี่เอง พี่คิดจะจัดการกับมู่เซียงยังไง
ข้าไล่มู่เซียงไปไม่ได้ น้องอย่าโกรธเลยนะ
พี่สาวใจอ่อน เพียงแต่ใจคนยากแท้อย่างถึงยังไงก็ต้องระวัง
หวังว่านางจะไม่ผิดต่อข้า
ท่านเห็นหวานเจินสีหน้ากลุ้มรีบเปลี่ยนเรื่อง
ใช่ วันนี้พี่สาวแต่งตัวสวยนัก เมื่อกี้ตอนที่เห็นพี่เข้ามาก็อยากจะชมแล้ว
ชอบเปลี่ยนเรื่อง วัสดุเป็นของใหม่ถ้าน้องชอบข้าจะให้คนเอามาให้
ท่านมองดูเสื้อผ้าของหวานเจินวันนี้ เผลอมองเห็นป้ายหยกคุ้นๆที่หวานเจินสวมอยู่ ในใจอดสะท้อนใจไม่ได้
นี่ไม่ใช่ของติดตัวของพี่ชายหรือ ทำไมพี่สาวถึงพกติดตัว
มาหาน้องเพราะมีธุระ เรื่องย้ายที่พักจัดการเรียบร้อยแล้ว อย่าลืมกฎที่ต้องไปน้อมทักยามเช้า ชุดใหม่นี้เพื่อการน้อมทัก
เดิมทีพี่เชิญข้าไปน้อมทักพร้อมกันขอบคุณพี่ที่เตือนเดี๋ยวน้องจะไปพร้อมพี่
ท่านให้รั่วยวนช่วยเปลี่ยนชุดให้ เตรียมไปน้องทักซิ่นผิน พร้อมหวานเจิน เพื่อไม่ให้เหมือนกับชุดเรียบๆของหวานเจิน ท่านเปลี่ยนเป็นชุดใหม่คนละสไตล์ รั่วยวนชมยกใหญ่
นายหญิงของข้าแต่งตัวแบบนี้ สวยมากๆเลย
เจ้านี่ปากหวานนะ ไปเถอะ กฎที่ต้องไปน้อมทักเจ้าตำหนักอย่าให้บกพร่อง
ท่านกับหวานเจินเข้าไปในตำหนักหลักพร้อมกัน ทักทายซิ่นผิน เห็นซิ่นผินนั่งอยู่บนที่นั่ง สีหน้าซีดเซียว ทั้งยังไอแคกๆ ท่านเลยคิดว่านางข้าหลวงพูดไม่ผิดเลย
หม่อมฉันถวายพระพรพระสนมสิ้นผิน
อ้าวทำไมเสียงของเราตรงนี้มันหายไปเลยเนี่ย <laughs> โอเค อ่านเอาก็ได้ หม่อมฉันถวายพระพรพระสนมซิ่นผิน
ลุกขึ้นเถอะ เจียนชิว รินชา น้องสาวโดดเด่นทั้งคู่ มาที่ตำหนักจงชุยข้ารู้ว่าพวกเจ้าคงรู้สึกน้อยใจ เมื่อกี้ฉีฉางจ้ายที่อยู่ตำหนักตะวันออกข้าก็ปลอบใจนางแบบนี้
ได้รับการคุ้มครองจากพระสนมสิ้นผิน เป็นบุญของหวานเจิน น้อยใจซะที่ไหน
<coughs> ข้าป่วยมานาน ไม่ค่อยได้ไปไหน คงดูแลน้องทั้งสองไม่ได้มากนัก หวังว่าพวกเจ้าจะคอยดูแลกันและกัน
พระสนม พี่เจินดีกับน้องมาก น้องรู้การแพทย์นิดหน่อย ถ้ามีอะไรก็สั่งมาได้
น้องฉลาดเฉลียว ฝีมือดี ข้าควรขอคำชี้แนะจากเจ้ามากกว่า
เทียบกับพี่สาวทั้งสองแล้วข้ายังไม่เท่าไหร่ วันหน้าต้องขอคำชี้แนะอีกมาก ขอให้พวกพี่ๆอย่ารังเกียจ
เมื่อวานในสวนเหมือนจะคึกคัก
หม่อมฉันกำลังอยากบอกพระสนม
ไม่ต้องหรอก เรื่องในวังไปไปมามาก็มีแค่นั้น คนที่มาต้องเจอเข้าสักวัน
ซิ่นผินไออีกหลายครั้ง เจียนชิวที่อยู่ข้างๆรีบลูบหลังให้นาง
ข้ารู้จักหมอหลวงฝีมือดี ให้เขาลองดูดีไหม
ไม่เป็นไร วันหน้าถ้าหายดีข้ากลับจะไม่ชิน
พูดอะไรกัน ซิ่นผินท่าทางเหนื่อย หรี่ตาเหมือนต้องการนอน เห็นแบบนี้ท่านกับหวานเจินเลยขอตัวก่อน ระหว่างทางที่เดินกลับ ท่านหันไปมองตำหนักของซิ่นผิน
น้องสาว คิดอะไรอยู่
พี่สาวเจ้าว่าพระสนมสิ้นผินป่วยตั้งแต่เมื่อไหร่ และทำไมไม่อยากรักษาให้หาย
จากที่ข้ารู้มา เดิมทีพระสนมสิ้นผินชอบร้องเพลง และฝ่าบาททรงโปรดในด้านนี้ ภายหลังไม่รู้ทำไมลูกคอเสีย เลยป่วยไม่หาย
ในวังนี่ โชคหรือเคราะห์ยากจะรู้ เห็นท่าทางของพระสนมสิ้นผิน คงผ่านความลำบากมาไม่น้อย
วันรุ่งขึ้นท่านเห็นฟ้าสว่าง จากการขอร้องของรั่วยวน เลยไปเดินเล่นที่อุทยานหลวง
คุณหนู ได้ยินมาว่าอุทยานหลวงนี่เป็นเหมือนแดนสวรรค์ งดงามนัก
ในอุทยานหลวงนี้มีสีสัน งามอย่าบอกใคร ทำให้คนคลายทุกข์ได้ ท่านเดินไปถึงภูเขาจำลอง กลับได้ยินเสียงคนทะเลาะกัน ท่านเดินเข้าไปใกล้ๆ เห็นหวานเจินกำลังแย่งป้ายหยกกับนางกำนัลคนหนึ่ง ท่านรีบเข้าไปช่วย นึกไม่ถึงว่าตอนที่ผลักกันนางกำนัลจะพลัดตกน้ำ
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
โอ้ มีตัวเลือกมาตอนนี้ ยังไงก็เป็นคนช่วยนาง ท่านว่ายน้ำไม่เป็นตะโกนเรียกคนช่วย ในเมื่อเราว่ายน้ำไม่เป็นเราก็ต้องขอให้คนอื่นช่วยนะ คนที่ว่ายน้ำเป็น เอาอันที่สองแล้วกันค่ะ
ตรงนี้มีคนจมน้ำรีบมาช่วยเร็ว
เสี่ยวเก๋อจื่อกระโดดลงไปในน้ำ รูปร่างของเขาผอมกว่านางกำนัลเยอะ เสียเวลาตั้งนานกว่าจะลากนางขึ้นมาริมฝั่งได้ ตอนนี้นางกำนัลถูกลากขึ้นมาเหนือน้ำ เสี่ยวเก๋อจื่อตบหน้านางไม่หยุด แต่ไม่มีปฏิกิริยา
นายหญิง คนตายแล้ว
ช่างเถอะ รายงานสำนักพระราชวัง
นายหญิง เรื่องนี้มีลับลมคมในรายงานไม่ได้ นายหญิงออกไปก่อน บ่าวจะจัดการเอง
ท่านมองดูหวานเจินที่จิตตก ได้แต่พยักหน้า พานางออกไป
พี่ทำอะไรกับนางกำนัลคนนั้น
พูดแล้วยาว
หวานเจินหยิบป้ายหยกที่ซุกอยู่ในอกให้ท่านดู
น้องสาวรู้จักป้ายหยกอันนี้ไหม
บอกพี่ตามตรง เมื่อวานน้องก็เห็นป้ายหยกของพี่ชายอันนี้แล้ว หรือว่าพี่สาวยังตัดพี่ชายไม่ขาด
ฟังเจ้าพูดแบบนี้แล้ว หวานเจินดูเหมือนจะถูกกระตุ้นความอ่อนแอในตัวของเธอ และอดไม่ได้ที่จะร้องไห้ออกมา
ก่อนหน้านี้ เขารับราชโองการมาทำงานในวัง ไหว้วานคนส่งจดหมายมาให้ข้า
อะไรนะ พี่บอกว่าพี่ชายเข้าวังแอบส่งจดหมายให้ท่าน
พูดแล้วน้องคงไม่เชื่อ คิดว่าสวมป้ายหยกก็เหมือนมีเขาเคียงข้าง แต่กลับตาลปัตรกลายเป็นได้รู้ข่าวพระราชทานสมรสของเขาแทน
น้องไม่รู้ว่าพี่หมายถึงอะไร อีกอย่าง พี่เข้าวังก็ควรตัดขาดการติดต่อกับพี่ชายแล้วไม่ใช่หรือ ทำไมยังเก็บป้ายหยกของเขาไว้
ความรักของข้ากับพี่ชายเจ้า พระอาทิตย์พระจันทร์เป็นพยาน ฟ้าดินเป็นแม่สื่อ จะตัดขาดง่ายๆได้ยังไง
ท่านเห็นในที่สุดหวานเจินก็กั้นน้ำตาไม่อยู่ ก้มหัวลงตกใจก่อนแล้วก็เข้าใจ
แต่รักกันแล้วมีประโยชน์อะไร ก็ต้องเข้ารับคัดเลือกในวังอยู่ดี ใช้ชีวิตเหมือนนกน้อยในกรง อยู่คนละฝั่งกำแพงกับคนรัก
ท่านรีบปิดปากหวานเจิน ส่งสัญญาณให้นางอย่าพูดต่อ หวานเจินมองท่านแล้วพยักหน้า จับมือท่านไว้
ลำบากพี่สาวแล้ว พี่ชายรับพระราชทานสมรสจริงหรือ
เปล่า ไหนว่าไปทำงานแล้วส่งของขวัญอะไร ได้ยินว่าท่านอ๋องที่ได้รับของขวัญมีธิดาที่ยังไม่ได้แต่งงานคนหนึ่ง
ถึงน้องเสียใจ แต่ขอเตือนพี่สักคำ ตอนนี้พวกเราเป็นสนมในวังแล้ว ไม่ควร
ยังไม่ทันที่ท่านจะพูดจบ หวานเจินก็ดึงมือออก ทำให้ท่านรู้สึกเก้อ
พี่โกรธน้องใช่ไหม
ข้ารู้ว่าเจ้าทำเพื่อข้า แต่ใจของข้า น้องสาว ข้าไม่อยากพลาดไปตลอดชีวิต
ไม่ใช่ว่าน้องไม่รู้ใจพี่ แต่เพื่อพี่ชาย
หวานเจินจับมือของท่านไว้อีกครั้ง ท่านเงยหน้ามอง ในตามีน้ำตา ประสานตากับท่าน
น้องพูดมีเหตุผล ข้าขาดสติไปเอง ป้ายหยกชิ้นนี้มอบให้น้องดูแล
หวานเจินส่งป้ายหยกในมือให้ท่าน ท่านส่ายหน้า ในใจกลับรู้สึกขอบคุณ
พี่สาว อย่าทำอย่างนี้ น้องหวังว่าป้ายหยกนี้จะคอยเตือนพี่ อย่าก้าวเข้าไปสู่ทางอันตราย
ตอนนี้จู่ๆก็มีคนเดินเข้ามา
นายหญิงทั้งสอง เมื่อกี้กลับไปโดยเรียบร้อย นายหญิงของข้าให้ข้ามาถามว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้น
ไม่มีอะไร ขอบคุณพระสนมสิ้นผินที่เป็นห่วง
งั้นก็ดี หม่อมฉันขอตัวก่อน
ขอบคุณน้องสาว วังหลังมีเรื่องเยอะ ได้อยู่กับน้องเป็นบุญนักหนา เรื่องหลังจากนี้มีอะไรจะปรึกษาน้อง ไม่ขอมียศศักดิ์ ขอแค่ปลอดภัย
ท่านพี่วางใจเถอะ ตัวน้องเองก็จะช่วยท่านพี่ด้วยใจเช่นกัน แต่นางกำนันนี่มันยังไงกัน
นางกำนันนี่ไม่รู้ว่าไปรู้เรื่องของข้ากับพี่เจ้าตั้งแต่เมื่อไหร่ ปล่อยข่าวหลอกให้ข้าออกมาแล้วขู่ข้า หลังจากนั้นก็อย่างที่เจ้าเห็น
เรื่องนี้เป็นความลับ คนรู้ไม่กี่คน พี่คงเดาได้แล้วใช่ไหม
ฮ่า นึกไม่ถึงว่าเป็นพี่น้องกัน มู่เซียงจะทรยศข้า ข้าจะไม่เก็บนางไว้ข้างกายอีก
มู่เซียงไปแล้ว พี่ก็ไม่มีคนดูแลสิ
ข้ายังมีหวินเซียง นางฉลาด นับว่าไม่เลว
ในวังหลวงนี่ ก้าวผิดทีเดียว ไม่เพียงตัวเองตาย ครอบครัวยังซวยไปด้วย รีบส่งมู่เซียงไปไกลๆ ก็เพื่อทุกคน
น้องสาว ข้ากลัวจริงๆ ข้ารู้จักกับมู่เซียงมา16 ปี คนอื่นแค่พูดจายั่วยุนิดหน่อยนางก็ทรยศข้า ในวังหลวงนี้ข้าจะเชื่อใจใครได้
ท่านรีบเดินเข้าไปจับมือหวานเจินให้ท่านสบายใจ
พี่ลืมข้าไปแล้วหรือ ข้า ขอสาบานจะร่วมเป็นร่วมตายกับพี่
ตอนนี้ในที่สุดเสี่ยวเก๋อจือก็กลับมา
บ่าวเสี่ยวเก๋อจื้อถวายพระพรนายหญิงทั้งสอง
อ้าว ชื่อตรงนี้เขียนว่าเสี่ยวเก๋อจือ พออ่านพอเป็นบทพูดดันเขียนว่าเสี่ยวเก๋อจือแล้วตกลงฉันต้องอ่านว่ายังไง
เรื่องเป็นยังไง ไม่มีใครรู้ใช่ไหม
นายหญิงวางใจบ่าวจัดการอย่างดี ถึงรู้เรื่องที่บ่าวตายแบบไม่มีสาเหตุในวังมีถมเถไปไม่มีใครสืบสาวเอาความหรอก
งั้นทำไมจู่ๆเจ้าถึงไปโผล่ที่นั่น หรือว่าเจ้าสะกดรอยตามข้ามาตลอด
ถึงบ่าวไม่รู้สาเหตุแต่เห็นเรื่องนี้ต้องมีความลับใหญ่ และคนที่เก็บความลับได้ดีที่สุดก็คือคนตาย
ฟังคำพูดของเขาจบแล้วท่านกับหวานเจินก็ตกใจ
เป็นเพราะข้า
เรื่องนี้เจ้าทำได้ดีมาก ออกไปก่อนเถอะเดี๋ยวค่อยมาหาข้า
ท่านรู้สึกว่าในวังมีความน่ากลัวซ่อนอยู่แต่ไม่รู้ว่าเป็นกับดักอะไร ฮะฮะฮะ ว้าทุกคนเราคงต้องพักเบรกกันไว้เพียงแค่นี้นะคะเพราะว่า เดี๋ยวแบบตอนมันอาจจะยาวหรือสั้นมากเกินไปนะเอาไว้ประมาณนี้น่าจะพอดีแล้วเอาไว้เจอกันใหม่ EP หน้านะคะใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะไว้เจอกันใหม่บ๊ายบายค่ะ